สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Number One Sentai Gozyuger DX Sentai Ring Set Polar Ring Liveman and Ninninger สำหรับชุดนี้ก็จะเป็น Polar Ring ของโกจูโพล่าซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้กะจะเก็บนะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีของออกกันสักเท่าไหร่ผมเจอชุดนี้ที่ไม่เคยแพงมากก็เลยลองเอามารีวิวกันดูแล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยในส่วนแพ็กเกจก็ยังคงเป็นรูปแบบแพ็คหลายๆคนก็บอกว่าตัว artwork ด้านหลังดูสวยกว่าแบบปกติกันซะอีกในส่วนด้านหลัง Polar Ring วงแรกก็คือ Liveman ด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Liveman ด้านหลังก็จะเป็นอุปกรณ์แปลงร่าง Twin Blaze เมื่อหมุนแหวน ก็จะเป็นภาพของ REDFALCON ถัดมา Polar Ring นินนินเจอร์ด้านหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ของนินนินเจอร์ด้านหลังก็จะเป็นดาบแปลงร่างอิจิบันโต เมื่อหมุนแหวน ก็จะเป็นภาพของอากานินเจอร์แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับเซนไตริงแบบปกติกันดูบ้างก็เรียกว่า Polar Ring จะดูมีความเป็น format เดียวกันนะครับก็คือสัญลักษณ์ของขบวนการอุปกรณ์แปลงร่างก่อนที่จะหมุนมาเป็นสีแดงของขบวนการนั้นๆในส่วนด้านหลังก็มีปุ่มเหมือนกันหรือพูดก็คือจะมีเสียงเหมือนกันนะครับตัวขยายแหวนก็ยังคงมีมาให้เช่นเดิม แล้วเราก็ไปเล่นกับ DX เทก้าซอร์ด กันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงที่ได้จากการเล่น DX Sentai Ring Set Polar Ring Liveman and Ninninger ในส่วนเสียงก็คงต้องบอกว่าเหมือนกับ Sentai Ring เพียงแค่เปลี่ยนลวดลายแล้วก็สีของแหวนก็เท่านั้น ตัว Polar Ring ก็ต้องเรียกว่าเป็นทางเลือกสำหรับแหวนบางวงที่หาแบบปกติยากเหลือเกิน อย่างเช่น Go Ranger ที่มากับชุดเสื้อผ้า แล้วถามว่าชุด Polar Ring ดูน่าเก็บกันไหม ผมก็คิดว่าก็ดูน่าเก็บนะครับ ตัวอาร์ตของแหวนก็ทำมาในรูปแบบเดียวกันทั้งหมด ดูมีความเป็นชุดเดียวกันกันดี แต่ก็คงต้องมาลุ้นกันว่าจะได้ทำออกมาครบกันไหม ส่วนตัวผมคิดว่าได้ทำออกมาครบกันแล้ว แต่อาจจะไปขายยกชุดในรูปแบบพีบันไดนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็ปาดเหงื่อกันอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ